พี่ไอคะ ให้หนูเดินเองก็ได้ หนูท้องเฉยๆนะ ไม่ได้ขาหักสักหน่อย
ไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าเกิดว่าหนูกับลูกเป็นอะไรขึ้นมา พี่คงเสียใจมากแน่
พี่ไอ
ๆ งั้นเดี๋ยวพี่ขอตัวไปทำงานก่อนนะ ถ้าหนูต้องการอะไร หรืออยากกินอะไร บอกพี่ฝันได้เลยนะ เดี๋ยวพี่ฝันจะจัดการให้
สวัสดีค่ะพี่ฝัน หนูฝากตัวด้วยนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้าน้องอิงฟ้ามีอะไรบอกพี่ได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ แล้วก็ดูแลตัวเองดีๆล่ะ อย่าดื้อนะ
ค่ะพี่ไอ
น้องอิงฟ้าตัวจริงสวยพอๆกับคุณบิวที่เป็นดาราเลยนะคะ
พี่ฝันเคยเจอคุณบิวตัวจริงด้วยเหรอคะ
เคยสิคะ แต่ก่อนอ่ะ คุณบิวชอบเอาขนมผลไม้มาฝากคุณไอซ์ที่บริษัทเป็นประจำเลย งั้นถ้าไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวพี่ขอตัวก่อนนะคะ
โอเคค่ะ ลือสนั่น นางเอกดังแอบซุ่มปลูกต้นรัก นักธุรกิจหนุ่มอันดับหนึ่งของเอเชีย จริงๆแล้ว พี่ไอซ์กำลังเดทกับคุณบิวงั้นเหรอ ถ้าไม่มีเรา พี่ไอซ์คงได้คบกับคนที่เหมาะสมมากกว่านี้ เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบที่ฉันเล่าให้แกฟังนี่แหละ ตอนนี้ฉันสับสนมาก ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงต่อดี
อย่าคิดมากเลยแก ยังไงก็กำลังท้องอยู่ ต้องนึกถึงลูกในท้องเยอะๆนะ เรื่องอื่นเอาไว้ก่อน
อืม
เฮ้ยเธอ ฮ่าฮ่าคิดว่าเธอจะหนีฉันพ้นเหรอฮะแม่เธอเงินฉันไปแล้วเนี่ย ยังไงนะเธอก็ต้องเป็นของฉัน
ช่วยด้วย
ไป ไปดิ
ปล่อยเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้นะ
ไปอะไรของมึงวะ โอ้ย
มา
ไป
ปล่อย
อย่างนี้ไป
อิงฟ้า อิงฟ้า โทรหาคุณไอซ์ดีกว่า
อิงฟ้าโทรมาพอดีเลย ฮัลโหล อิงฟ้าเหรอ วันนี้หนูอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
คุณไอซ์ คุณไอซ์ใช่ไหมคะ ฉันแตงกวาเพื่อนอิงฟ้านะคะ ตอนนี้อิงฟ้าโดนผู้ชายที่แม่อิงฟ้ายกให้จับตัวไปค่ะ
ฮะ ส่ง location มาให้ผมเดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวผมรีบไป
คุณไอซ์คะคิดถึงคุณไอซ์จังเลยอะค่ะ โทรมาก็ไม่รับเลยอะจะชวนไปดินเนอร์ เอ้า คุณไอซ์ สงสัยต้องรีบไปหาอีอิงฟ้าแน่เลยอะ ตอนแรกเนี่ยฉันก็ว่าจะไม่ทำอะไรแล้วนะแต่แกอยากลองดีกับฉันเองนะอิงฟ้า ฮัลโหลค่ะ สำนักงานข่าวใช่ไหมคะ ฉันมีข่าวใหญ่ข่าวเช้ามาบอกค่ะ
เฮ้ย
ปล่อยหนูไปเถอะนะ
ไม่ รอบเนี้ย ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหนีไปไหนได้อีกแล้ว
ปล่อยหนูเถอะนะ หนูขอร้อง
โอ้นะ
แม่ แม่ช่วยหนูด้วย
อย่าดื้อสิอิงฟ้า ถ้าแกไม่อยากให้แม่ผู้มีพระคุณอย่างฉันน่ะเป็นหนี้ตั้งห้าแสนก็อย่าดื้อ
อืมอยู่เฉยๆสิอืม อืม อืมอืม โอ๊ยโอ๊ย
พี่ไอ พี่ไอช่วยหนูด้วย พี่ไอ พี่ไอช่วยหนูด้วย
เฮ้ย กล้าดีไงมายุ่งกับแฟนกูวะฮะ
อย่ามาพูดมั่วๆ อิงฟ้าคือภรรยาของฉัน
ฮะ ภรรยาหมายความว่ายังไงฮะ
เฮ้ย ถ้างั้นนะ มึงเอาเงินห้าแสนน่ะมาคืนกู ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยนะ แม่ของยายอิงฟ้าเนี่ย นี่เจอดีแน่
ถึงฉันจะเป็นแม่เลี้ยงนะแต่ถ้าไม่มีฉันน่ะแกก็อยู่รอดมาจนถึงทุกวันนี้ไม่ได้หรอกแกจะมาทิ้งให้ฉันเป็นหนี้ไม่ได้นะอิงฟ้า
นี่เช็คห้าแสนบาท หวังว่าแก จะไม่มายุ่งกับอิงฟ้าอีก ไม่อย่างนั้น แกเจอดีแน่
อิงฟ้า ผู้ชายคนนี้เป็นใครอ่ะทำไมมีเงินมากมายขนาดนี้อ่ะ หึ
เพราะหนูรู้ ถ้าหนูบอกแม่ไป แม่คงใช้หนูให้ไปเอาเงินจากเขา หนูก็เลยไม่อยากบอกแม่
แล้วมันผิดตรงไหนฮะแกเนี่ยมีหน้าที่ทดแทนบุญคุณฉัน ฉันต้องการอะไรแกต้องให้
บุญคุณที่คุณดูแลอิงฟ้ามันราคาเท่าไหร่หรอครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายให้เอง แลกกับการคืนอิสรภาพ ให้กับชีวิตอิงฟ้าทั้งหมด ตกลงไหมครับ
พี่ไอซ์
ห้าล้านไง ค่าทดแทนบุญคุณ ถ้าจ่ายมา ก็จบ
ในนี้มีเงินอยู่ห้าล้านบาท ผมให้คุณ แต่คุณต้องสัญญา ว่าคุณจะไม่ทำร้ายอิงฟ้าแบบนี้ ถ้าคุณทำผิดสัญญาเมื่อไหร่ ผมจะดำเนินคดีคุณตามกฎหมาย ตกลงไหม
เฮ้ย
เฮ้ย แย่แล้ว
โอ้ยใครวะ
เฮ้ย คนนี่หว่า เฮ้ คุณ คุณ คุณอยู่นิ่งๆนะ ไม่ต้องดิ้น เดี๋ยว เดี๋ยวฉันจะพาคุณหนีเอง รอแป๊บนึงนะ อุ๊ย โอ๊ย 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 เราต้องรีบออกไปจากที่นี่ ก่อนที่ไอ้สองคนนี้มันจะฟื้น โอ๊ย ไงดีวะเนี่ย โอ๊ย อยู่เฉยๆนะคุณ โอ้โห โอ๊ย ตัวหนักจังอะ โอ๊ย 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 อืม โอ๊ย โอ๊ยหนัก โอ๊ย โอ๊ย โอ้ โอ๊ย โอ๊ย ลูกตื่นแล้วแน่เลยอ่ะ ไม่ร้องนะลูก แม่มาแล้ว บิล คุณแอน
นั่นลูกใครอ่ะ
ตกลงเรื่องที่พี่ถามอะ ว่าไงจ๊ะ
ฉัน ตกลงค่ะ
อุ้ย
ไหนบอกว่าไม่มีอะไรกับยีเด็กคนนี้ไง ไอ้คนโกหก
แอนใจเย็นๆ
ไม่ยงไม่เย็นมาแล้ว เธอก็เหมือนกัน เรียนก็ยังเรียนไม่จบ คิดยังไง เอาอนาคตมาทิ้งกับคนอายุคราวพ่อ
ก็คุณมดรักฉันเนี่ยค่ะ
นี่ เขาก็พูดแบบนี้กับทุกคนที่เขาอยากได้นั่นแหละ
ไม่จริงค่ะ คุณมดบอกฉันว่าคุณมดจะเลิกกับคุณแอน แล้วก็มาแต่งงานกับฉัน
ว่าไง ไอ้ผัวตัวดี จะแก้ตัวว่ายังไง
แอน เบาๆสิอายคนอื่นเขา
ที่อย่างเงี้ยมาอาย พอกันที เลือกมาว่าจะเลิกกับมัน หรือว่าจะหย่ากับฉัน แต่คุณเนี่ยจะไม่ได้อะไรเลยสักบาทเดียว เลือก
แอนที่รัก ผมต้องเลือกคุณสิ แมวหน้าอย่ามาโหนะ บิว ได้ยินแล้วนะบิว เธอออกไปได้ละ แล้วอยากเข้ามาในห้องนี้อีก ไปสิ
แล้วก็ไล่นางนั่นน่ะ ออกไปจากที่นี่ด้วย อย่าให้มันทำงานที่นี่อีก
อืม เดี๋ยวนั่นน่ะ มันมาฝึกงานจะไล่ออกได้ยังไงอ่ะเสียชื่อบริษัทหมด เล็กอย่าง มหาลัยเขาจะว่าเอานะ นะนะแอนเชื่อผมนะผมบอกว่าผมไม่ยุ่งก็คือไม่ยุ่ง คุณสบายใจได้
ฮัลโหล อ๋อ โอเค ฉันไม่ลืมหรอก รอแป๊บนะ เดี๋ยวเจอกัน บาย พอดีว่าตอนเย็นน่ะ ฉันมีนัดกินเลี้ยงวันเกิดกับเพื่อนน่ะ คุณไปด้วยกันสิ
โอ้ยอยากไปก็อยากไปนะแต่ว่าดูงานดิเต็มไปหมดเลยอ่ะ เอางี้ แอนไปเที่ยวให้สนุกนะ แล้วถ้าอยากจะกลับก็โทรบอกผมแต่ถ้าผมเลิกงานเร็วเนี่ยผมไปรับ นะไปผมไปส่ง จ๊ะเอ๋ <laughs>
ไหนคุณบอกว่าคุณไม่ได้รักฉันไงคะ
อืมบิว พี่ต้องพูดไปงั้นก่อนแหละจ้ะ เพื่ออีแก่นั้นตายใจไง น่าอย่าโกรธพี่เลยนะ นะนะนะ งั้นเอางี้ เพื่อแทนคำขอโทษ พี่จะพาบิวไปซื้อคอนโด
ซื้อ
ใช่ เพื่อเป็นการแสดงความจริงใจไงว่าพี่เนี่ยรักบิวแค่ไหน นะ ไป รีบไปกันดีกว่า เดี๋ยวพี่อะเอารถไปจอดรอหลังบริษัทนะ แล้วบิวเห็นบิวก็ตามไป แต่ระวังนะอย่าให้คนในบริษัทเห็นนะเข้าใจไหม
แล้วทำไมเราต้องหลบๆซ่อนๆด้วยอะคะ
เออ นี่ <laughs> ที่พี่ทำเนี่ย เพื่อปกป้องชื่อเสียงบิวไง พี่ไม่อยากให้ใครมาว่าบิวลับหลังนะพี่ไม่ชอบ นะตามไปนะ อย่าเพิ่งลืมตานะ
ได้ค่ะ ถึงหรือยังอะ
ถึงแล้วหนึ่งสองสาม <laughs> เป็นไง ที่นี่ไงจ๊ะ ชอบไหม
ชอบค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ
<laughs> เห็นว่า ว่าพี่รักบิวมากแค่ไหน อีกไม่นานอ่ะ พี่ก็จะไปหย่ากับอีแก่นั่น แล้วก็จะมาแต่งงานกับบิวนะ ใจจ้ะ
เมื่อไหร่คุณจะหย่าสักทีอะคะ
อืม เอกสารมันเยอะอะ เธอไม่เข้าใจหรอกเรื่องการแบ่งสมบัติอะ เอานะ ใจเย็นนะ ยังไงอะ พี่รักบิวคนเดียวอยู่แล้ว
แต่ยังไงเนี่ยก็รีบหน่อยนะคะ ท้องของฉันโตขึ้นทุกวัน
อะไรนะ
ตอนเนี้ย ฉันท้องได้สี่สัปดาห์แล้วนะคะ
นี่ นี่แกปล่อยท้องได้ไงวะ แปลออกซะ
ไม่นะคะ ฉันกลัว
งั้นเธอเลือกเอา ว่าจะแปลออกหรือไม่เอาออก แต่ถ้าเธอไม่เอาเด็กนั่นออกอ่ะ เราเลิกกัน
ฉันไม่อยากทำบาปอะ
ไม่ทำบาปเหรอ มานี่เลย มานี่
ปล่อยปล่อยปล่อย
มานี่ ไปซะ
เฮ้ยคุณจะให้ฉันไปไหนอะคุณซื้อคอนโดให้ฉันแล้วไม่ใช่หรอ
โง่ ใครก็จะไปซื้อคอนโดแพงๆผู้หญิงแกวะ ผู้หญิงอย่างแกเนี่ย มันก็แค่ผู้หญิงใจง่าย มันเป็นได้แค่ของเล่นของฉันเท่านั้นเลยเว้ย ไป
ปล่อยปล่อยฉันปล่อยปล่อย
ไป ไปซะ
หลังจากที่ฉันโดนไล่ออกจากคอนโด ฉันก็ต้องไป drop เรียน จะกลับไปบ้าน ก็อายพ่ออายแม่ค่ะ ฉันก็เลยต้องหางานทำ แล้วก็มาเช่าห้องเล็กๆอยู่จนกว่าจะคลอด
โถเอ้ย
ว่าแต่ คุณแอนเถอะค่ะ ใครทำกับคุณแอนแบบนี้เหรอคะ
ก็ไอ้ผัวสารเลวของฉันไง ฉันมีคลิป ฉันมีหลักฐานที่มันมีชู้ ฉันเลยจะฟ้องหย่ามัน แต่ว่ามันรู้ว่าถ้าฉันฟ้องหย่ามันเนี่ย มันต้องหมดตัวแน่ๆ มันก็เลยคิดจะเอาชีวิตฉัน
ฉันไม่คิดเลยนะคะ ว่าเขาจะใจร้ายใจดำได้ขนาดเนี้ย
บิว ฉันต้องขอบใจเธอมากเลยนะ ที่ช่วยชีวิตฉัน เธออยากแก้แค้นไหม ถ้าเธออยากแก้แค้นมันอะเธอตามฉันมา
ฮัลโหล เลิกงานหรือยังจ๊ะ พี่จะได้พาหนูไปซื้อคอนโดไง <laughs> อีแก่เมียพี่เหรอ อย่าพูดถึงมันเลยอีกไม่นานอ่ะมันก็ตุยแล้ว เฮ้ย นางแอน
แกฆ่าฉันทำไม
นี่
แกฆ่าฉันทำไม
นี่นี่นี่แกไม่ตายเหรอ
แกให้คนจับฉันฝังทั้งเป็นแกดูมือกับเท้าฉันสิ ฉันพยายามดิ้นหนีออกจากโลงศพ แต่ฉันก็หนีไม่รอดแกฆ่าฉันทำไม แกฆ่าฉันทำไม
ก็ใครใช้แกฟ้องสมบัติฉันไม่หมดเลยเหรอวะฉันไม่เหลือตังค์สักบาทเลยอ่ะ ฉันต้องฆ่าแกดิ
ภาพและเสียงคมชัดเลยค่ะคุณแอน
น้องบิว นี่แกมาได้ไงเนี่ยฉันไล่แกออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ ฉันได้หลักฐานพยายามฆ่าครบแล้ว แกหนีคุกไม่พ้นหรอก
แอนนี่นี่แอนยังไม่ตายเหรอ แอน แอนยังไม่ตายก็ดีละ แอนให้ไปพี่นะ นะแอนนะยังไงอะเราเป็นผัวเมียกันนะแอน
ก็ได้ แต่แกต้องโอนเงินของแกให้กับบิว
โอ้โห ต้องสิบห้าล้านอะทำไมต้องโอนให้มันด้วยอะ
เพราะว่าแกเนี่ย ทำลายชีวิตของเด็กผู้หญิงคนนี้เขาต้องหยุดเรียนเพื่อคลอดลูก สิบห้าล้านเนี่ย ถือว่าให้บิวเขาไปตั้งตัว อืม นี่เช็คเซ็นซะ
เออเป็นก็ได้
ของเธอกับลูกเอาไปสิ
แล้วคุณแอนล่ะคะ
สิ่งที่ฉันต้องการอะ เอามันเข้าคุก
แอน ไหน ไหนแอนบอกจะไม่เอาพี่เข้าคุกไง
ฉันบอกแกตอนไหนไม่ทราบ คนเร็วๆอย่างแกเนี่ย ที่ที่เหมาะที่สุดก็คือคุกเท่านั้นแกหนีไม่พ้นหรอกไอ้มด
โถ่ย